บแม่ อันนี้กี่มีดแล้วครับแม่นี่
หกมีดจ้ะ
โอ้ นี่นะครับแม่บอก อืม อืม นี่นะครับ
ต้นปลาไปต้นได้ เอาถุงใส่นั่นถุง
ครั้งก่อนนี้ได้กี่กระสอบครับแม่
ก้อนได้แปดหกมีดเออได้แปด
แปดโอ้ ได้แปด แล้วน้ำหนักเพิ่มไหมครับแม่
ได้น้ำหนักห้าร้อยสิบห้ากิโล
โอ้โห ยาง
<laughs> บ่เคยหอดจักยา
เอาตั้งพอเปลี่ยนมาใช้โอทูของเรานี่ได้เพิ่มเยอะเลยนะครับแม่เนาะอ่า
เออ
นะครับนี่นะ
ได้เพิ่มหลายอยู่
ได้เพิ่มเยอะอยู่นะครับแม่อันนี้นะครับ
เออ
นี่คือสวนของแม่นางนะครับนี่ดูนะครับ
ยางหกมีด
โอ้ นะครับ อืม อืม อืมนี่นะครับ
แม่มาเบิกปลาไปปนแล้วสิกลับบ้านแล้วหุงข้าวแล้ว จะหาอะไรหมดล่ะน้ำไปทางไหนมาทางไหนอยู่
นี่อีกนะครับ โอ้ ตะก้อนเบลเลอร์เบล่าเลยครับนี่ ครับวันนี้ทีมงานรวยเล็ก สาขาบึงกาฬก็ขอขอบพระคุณแม่นางมากนะครับขอบคุณครับแม่
จ้า